โอ้ พาเพื่อนๆมาดู 95 อัพ120นะครับตัวนี้120ระบบเดิมนะผม120ระบบเดิม แต่ว่ารู้สึกว่าจะหอบเหมือนไดเรกเลยนะครับเวลาเครื่องตึงๆมานะ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวจูนกะเป็นเรื่องโปรมาบองโปนสุขเนีย นี่นะผมเป็น ET 95นะครับผม โอ้ยิงสีไปหมดแล้วนะ ET 95นะครับผมดังทวงนิดหน่อยนะ นี่นะ ตัวนี้เป็น โอ้พอดัง ชุดอัพประมาณ 4,000 กว่าบาทนะผม 4,000 กว่าบาทก็จะได้ ปลอกลูกแหวนของ RT 120นะครับ RT 120ระบบเดิมนะแล้วก็หัวฉีดลูกปั๊มแต่งสปริงกาวนาสปริงวาล์วนะผมก็ค่อนข้างที่จะได้มาหลายอย่างนะครับผมในราคางบ 4,000 กว่าบาทนะ ก็ไม่แน่ใจว่าพี่เขาสั่งมาจากไหนนะครับแต่ว่าตอนที่ประกอบก็ ผมได้เข้ามาดูอยู่นะครับแต่ตอนนี้คือ ได้มาเห็นการทำงานจริงนะครับ นี่ก็โอ้เข้าท่านะผมเสียงก็ใช้ได้เลยแล้วก็กำลังก็ใช้ได้นะครับ วินหน้าที่ใช้ก็เป็นวินหน้า6 นิ้ว นี่นะ ตัวนี้มันบ้านผมอยู่ราคา2.90 บาทนะครับนี่เลยหัวนะครับเดี๋ยวผมเก็บยาดมก่อนนะครับช่วงนี้ติดยานะครับผมยาดมนะครับ นี่นะครับเพื่อนกี่ชั้นเนี่ย 2-3 ชั้นนะ ก็หัวดีนะครับนี่เลย หนักด้วยนะครับเป็นพัน ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปถามเจ้าของนะครับว่ามันพันอะไร มันพันอะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังเรียกชื่อไม่ถูกเลยยังไม่รู้ชื่อที่แน่นอนปลูกมา3
ยัง
ปี แล้วเนี่ย
ฮะ
เอาการเลือกก็พอ
การเหลือง <laughs> การเหลืองนะครับผมนี่นะครับผมต้นก็จะออกเขียวๆเหลืองๆอย่างนี้นะ ออกเขียวๆเหลืองๆนะครับ
พวง
พุ่มพวง <laughs>
พุ่มพวงพวงจันทร์
นี่นะครับหัวคือหัวแบบดีมากนะผมหัวทีมาก ปลูกมาเจ้านี้คือลงแต่พันนี้เลยนะครับ ตัวนี้ อายุไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าดูหัวนะครับ คือพันนี้หัวจะดกนะครับ ถ้าเทียบความใหญ่ก็ไม่ใหญ่แต่ดกนะครับ นี่ต้นก็สูงๆหน่อย ขึ้นมาแป๊บเดียวนะผมก็จะเต็มแล้วอีกฝั่งนี้ก็ เป็นท่อดังนะครับ ET 95 up 110นะครับใส่ล้อทวง110ด้วยนะครับแล้วก็กลึง ล้อช่วยแรงนะครับ ส่วนอีก3คันไปขายแล้วนะผมมาไม่ทันนะผมก็เสียดายอยู่ ที่มาไม่ทัน โอ้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราดูคันนี้ต่อหน่อยนะ เดี๋ยวพี่เขาขับมาข้างหน้านะผมก็ รู้สึกว่าจะถูกใจนะครับคันนี้นี่ หอบดีนะครับ หอบแล้วก็ กำลังมีกำลังด้วยนะครับไม่ใช่ว่าหอบแล้วไม่มีกำลังเนาะ แรงเครื่องขึ้นมานี่ ถ้ามันตึงมันก็หอบนะครับผมดึงสายพานนี่รู้สึกว่าหอบสู้เลยนะครับผม คล้ายๆกับระบบไดเรกเลยนะ ดู ไปแบบนิ่มๆนะครับผม มาดูท่อดังหน่อยอาจารย์สิงคอน เหลือแต่เท่าแก่มันเลยตัวเท่านี้นะครับมีแต่คนมันเหลือนะครับ ใครมีมันช่วงนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ ดูเพื่อนครับ น่าจะอยู่ประมาณ5 เดือนนะครับมันตัวนี้นี่หัวขนาดนี้นะ <laughs> ตัวนี้2ระบบนะผม เป็นหน้า4ติด6นะครับ6หรือ7นะ สวยเลยนะครับ รอยแตก โอ้มา จากตรงสระมาตรงนี้นะครับผมไม่ไกลเท่าไหร่นะเต็มรถไปแล้วนะครับ โอ้ ฝนก็ตกปรอยๆก็ทำให้ กล้องมัวๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ไม่มีแสงเนาะ เป็นยังไงตาตัดยากไหม
ยากอยู่
ยากอยู่
ท่านบอกว่า10 หมกยังไม่ขาดเลยเนี่ย
<laughs> 10 หมกยังไม่ขาด10 หมก 10 หมกก็หมกก็คือทีนะครับผมสับ10
ยาก
ทีแล้วยังไม่ขาดนะครับ เป็นต้นมันที่ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแล้วก็เป็นหัวออกมาจากต้นนะครับไม่เหมือนกับพวก89 72 81อะไรเงี้ยนะ มันจะมีหัวออกมาจาก มีรากออกมาก่อนนะครับ ไป โอ้นิ่มๆเลยนะ 10 หมกยังไม่ขาด ครับ
ดู ตัดยาง
ไปนะเพื่อนๆ ไม่นกหูนะครับ นิ่มๆเลย
ไปพันละน้อยก็พอละมั้งอะไรแบบนี้ เออพอมันละ ใจเธอเทสเนาะโอ้มาอย่างนี้ละเทสมองทำไมนี่
เออเขาเรียกเต้นเป็น
เจ้าเนาะ ไม่ต้องเหยียบ เหยียบทำไม
อาจจะวันนี้นี่
โอ้
เราทำความทัน
กี่หัวบ้านี่หนักตึกเลย เฮ้ย ฝั่งโน้นพันเดียวกันไหมตา พันเดียวกัน
ไม่พันต่างอันนั้น 72
พันต่าง อ๋ออันนั้น72เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู1,072นะครับผม นู่นนะกำลังไถอยู่นะครับคนละเจ้านะครับแต่ก็มาทำงานทีมเดียวกันนะครับ
ล้วน
72ก็จะออกหัวแบบสไตล์ใหญ่ๆนะครับผมแต่ความดกก็ ไม่สู้ตัวนี้นะ ตัวนี้คือดกจริงนะครับผม ตัวนั้นก็จะได้ความใหญ่เพิ่มขึ้นมานะครับ ช่วงนี้ก็มันก็ได้อายุประมาณ5 เดือน6 เดือนนะครับบางคนก็ได้6บางคนก็5นะครับ โอ้ก็จะมืดๆหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวพามาดูรอยยี่หน่อย รู้สึกว่าจะชอบนะครับคันนี้นี่ กี่บาทนี่550 บาท ดินหน้า6 นิ้วนะครับ ท่อบูม ตัวนี้หางลิงลมนะครับผม หางลิงลม กระทะล้อหน้าเท่าไหร่นี่แม็กไม่ใช่กระทะนะ ขอบเท่าไหร่นะ น่าจะหาแม็กขอบ16มาใส่นะครับผมขอบผู้ผมนะเหมือนจะสวยนะครับแล้วก็ใส่ยางเรเดียน แม็ก16แล้วใส่ยางเรเดียนนะครับ เดี๋ยวเขาต่อเอานะ ไปได้ชิวๆเลย เดี๋ยวค่อยไปถามเจ้าของดูนะผมว่าซื้ออะไรมาจากร้านไหนนะ เผื่อว่ามีคนสนใจนะผมตัวนี้คือ เขาสั่งมาเป็นชุดนะผมชุดหนึ่ง4,000 กว่าบาทนะผมก็ได้อย่างที่บอกไปนะก็ มีปลอกลูกแหวนของ120นะครับไว้สำหรับกลึงใส่ ET 95 110นะผมใส่ได้เลยนะครับ ปลอกลูกแหวน ลูกปั๊มหัวฉีดสปริงกาวนาสปริงวาล์วนะครับผม นี่นะผมก็น่าจะเต็มเดี๋ยวนี้นะครับ นี่ก็สองเที่ยวก็น่าจะหมดนะครับผม ไม่แน่ใจว่านากี่ไร่นะครับตรงนี้แต่ก็ได้ไป เมื่อวานได้ไป 46,000 แล้วก็ไปเมื่อกี้อีก3เที่ยวแล้วก็เหลือตรงนี้อีก2เที่ยวนะครับ
วานแปดเที่ยว
8เที่ยว8เที่ยวได้ 46,000 วันนี้ไปแล้ว3นี่อีก 2,500 นะครับ 46,000 นี่ก็วันนี้ก็น่าจะได้อยู่มั้งสักเท่าไหร่ละ 20,000 กว่านะครับ 20,000 ได้ไหม 20,000
โอ้ หกเที่ยว
อ๋อ6เที่ยววันนี้ได้ประมาณ6เที่ยวนะครับ แสดงว่าไป4ใช่นะครับไป4ไม่ได้ไป3นะครับ ไป4
เที่ยว
ครับไปเมื่อกี้ก็สวนพอดีนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ นึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้วนะเหลือ2เที่ยวสุดท้ายนะครับ วันนี้6เที่ยวอ๋อ ไปก่อน4เที่ยวก็ 10,000 กว่าตัวนี้อีก 7-8 พันอีก นี่ครับเดี๋ยว รอคลิปหน้านะผมเดี๋ยวพามาดูคันแรงนะครับผม เมื่อกี้คันแรงไปขายมันหมดนะครับผม ตัว ZT แล้วก็ตัว120ท่อดังนะครับท่อวนนะครับ เจ้าของคนขับนี่แรงกว่ารถนะครับ ตอนนี้ก็กะว่าน่าจะมาแล้วนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมของเจ้านี้นะ นี่นะผมเจ้าของนะครับ น่าจะรับไปประมาณ 60,000 กว่านะผมแต่ไม่รู้ถึง 70,000 หรือเปล่านะ อีกคันหนึ่งนะ มาไหมคันนี้มาไหมเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูนะครับนี่เลยคือไฮไลท์นะครับ ET 95นะครับ ลูก120วาล์ว104นะครับผมก็มีเพิ่มเติมมาเนาะ วาล์วนี่คือทำต่างหากนะครับผมส่วนอะไรที่ซื้อมาแต่ก่อนก็ 4,000 ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ไม่แน่ใจว่าหมดเท่าไหร่นะครับทั้งหมดทั้งค่าประกอบค่าสีค่าทำวาล์วนะครับ นี่นะครับหอบเหมือนกับ ไดเรกเลยนะครับผม หอบแล้วมีแรงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าหอบแล้วไม่มีแรงนะครับผมเป็น ET 95นะครับ โอ้โห ได้ ความนี่นะผมเสียงของเขานะครับ เสียงวิ่งวิ่งก็จะเป็นเสียงของพัดลมนะครับผม นี่หอบหอบ รอยยี่ โอ้เสียง อะไรเครื่องบินเลยนะ ผ่านไปตัวนี้จะไปขายเลยนะครับผมแต่ผมว่าผมน่าจะไม่ได้ไปนะครับ โอ้ไรควันนะครับไรควัน โอ้บอกว่าไรควันในแรงอัดขึ้นมาเลยนะครับ น่าทำนะครับสเต็ปนี้นะก็เดี๋ยว ผมจะไปถามเจ้าของนะครับว่าสั่งมาจากไหนนะเผื่อมีคนสนใจนะครับ กับราคาขนาดนี้ได้ลูก120มานะครับ ได้ลูก120มากับ สปริงกาวนาสปริงวาล์วลูกปั๊มหัวฉีดนะผมได้มาครบเลยนะ นี่นะผมก็เดี๋ยวติดตามกันต่อ EP หน้านะครับผมเดี๋ยวผมไปถามเจ้าของเขาก่อนแต่ว่าไม่เห็นเจ้าของแล้วเลยนะ ไม่แน่ใจว่าได้มาหรือเปล่านะผมก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ